และในช่วงเป๊ะเวอร์ของเราในวันนี้ครับสำหรับใครที่มีปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าข้อเข่าข้อมือ หรือว่ากระดูกนะครับ เดินไปแล้วแบบว่าก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะครับเอียดอาร์ตนะฮะอันนี้ต้องบอกว่านั่นเป็นประตูนะไม่ใช่นะ แต่คือว่าเรามีปัญหาเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับ physical ทั้งภายนอกและภายในนะครับ เส้นผมรู้สึกว่ามันจะผมแห้ง กรอบ มันร่วง มันบางลง หรือจะเป็นเล็บที่เปราะง่ายนะครับ รวมไปถึงผิวพรรณที่แห้งกร้าน แล้วก็ขาดความชุ่มชื้น เหี่ยว หย่อนยาน อันนี้คือสาเหตุของการที่เราเนี่ยขาดคอลลาเจนครับคำว่าคอลลาเจนเนี่ยหลายๆคนบอกว่าอุ้ยเคยได้ยินมานานแล้ว อยากจะเสริม อยากจะกิน แต่ไม่รู้จะกินยี่ห้ออะไรดี วันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ เพราะว่าเรามาอยู่กับเจ้าของผลิตภัณฑ์ แล้วก็ผู้ที่ใช้จริงครับ นั่นก็คือคุณจุ๋มนะครับ ปาริชัดชัยศิลป์นะครับ เจ้าของผลิตภัณฑ์ แล้วก็น้องมินนี่สรทันรัตนรุ่งศรีนะครับ สวัสดีครับวีเจมินนี่
สวัสดีค่ะคุณโก้ สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเป็นแพ็กเกจคู่เลยนะเห็นก็บอกว่ามันเป็นคู่ซี้ต่างวัย
ค่ะ ใช่ค่ะ พูดสิต่างวัยค่ะ
คือตอนนี้พี่จุ๋มมาเพื่อนแบบว่าไม่ครบละ
<laughs>
เพราะว่าเพื่อนในรุ่นชวนไปไหนไม่เที่ยว
ใช่ชวนไปไหนก็ไม่เอาแล้วไม่มีใครอยากจะไปด้วย
เพราะว่าอะไรอ่ะพี่จุ๋ม
เออ เพราะว่าอะไร
ก็เขาบ่นปวดแข้งปวดขาปวดเข่า
เออ
อืม
ก็เลยต้องมาครบรุ่นนี้แล้ว
ไปไหนเดินใช่เดินไปไหนก็ตามไม่ทันตามเราไม่ทัน
เออโทษนะพี่จุ๋ม
อืม
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
62เองค่ะ
ก็คือ
<laughs>
ฉันชอบตรงคำว่าเองค่ะคือต้องมีวงเล็บด้วยว่า
ใช่ไหม
ใช่
อายุเป็นเพียงตัวเลข
ใช่
เออแล้ว
เนาะ
62 ปี จริง ๆ แล้วเกษียณแต่ยังดูแบบสาวยังดูเปล่งปลั่ง
อืม
และที่สำคัญตะกี้อ่ะหูเดินเหินลุกขึ้นลุกลงคือแบบ พูดตรงๆนะ
อืม
เราเองอ่ะ เข่าเข่ายังดีไม่ดีสู้พี่จุ๋มไม่ได้เลย
เนาะ ใช
พี่จุ๋มไปมาอีท่าไหนจนแบบแข็งแรงขนาดนี้
่
แล้วมาเกิดผลิตภัณฑ์ตัวนี้
จริงๆก็เกิดจาก เราอยากมีสุขภาพดีเราอยากแก่แบบมีคุณภาพ
อืม
อืม
อยากอยู่กับลูกหลานไปนานๆอยากอยู่กับคนที่เรารักไปนาน
อืม
ค่ะ
อื
ๆทุกวันนี้คือกินตัวนี้ค่ะ
ม
อืม
อืม
Holy S กินทุกวัน
ทำไมถึงกินล่ะพี่จุ๋มเล่าสิ
อืม
ก็จะมีบ้างละค่ะเพราะว่าอาการพอเราเริ่มอายุมากขึ้น
<laughs> เออ
ก็จะมีเรื่องของข้อเข่าปวดหลังปวดไหล่ปวดเอว
อืม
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 ลุกก็โอยนั่งก็โอยลงบันไดนี่แบบโอ้โหทนแทบไม่ไหว
ค่ะ อืม
เออ
ทีนี้ก็ไปหาหมอส่วนใหญ่จะไปหาหมอใช่ไหมคะหมอก็จะให้เราเรียกว่าการกินยาแบบรักษาอาการมันก็จะหยุดแค่วันที่เรารักษา
ครับ
อืม
อืม
แต่จริงๆแล้วพอหลังจากที่เราไม่ได้กิน มันก็จะมีอาการอีก
อ
อื
หมอืก็จะนัดเรา
ม
ม
เรื่อยๆกินเงินเราไปเรื่อยๆ
อืม
อืม
ถูกไหมคะทีนี้พี่ก็มานั่งคิดแล้วก็คุยกับคุณหมอว่าคุณหมอทำไมเราต้องกินยาอยู่ตลอดเวลาอาการแบบนี้รักษาหายไหม
อืม อืม
อืม
หมอก็บอกว่าจริงๆอ่ะมันก็ต้องอย่างเงี้ยค่ะกินตามอาการ
อืม อืม
แล้วหมอก็แนะนำว่าตอนนี้ร่างกายพี่นะมันเริ่มจะบอกว่าแก่มันไม่สุภาพ
อืม
เออ
ใช่ไหมมาบอกเราถูก
มันขึ้นมานิดนึง เออแค่
อืม
มันก็อายุมากกว่าคนอื่นนิดหน่อย
ค่ะ
เออ
ใช่เขาก็เลยบอกว่า ก็จะมีเนี่ยคือร่างกายพอมันเริ่มไม่ทำเริ่มไม่สร้างคอลลาเจน
อืม
ครับ
ก็คนรุ่นใหม่ก็มีสารคอลลาเจนที่เข้ามาช่วยดูแลร่างกายพี่ก็
อืม
อืม
เลยคิดที่จะทำตัวนี้เพื่อจริงๆเพื่อตัวเราเองแหละเพราะเราก็อยากไม่อยากแก่
ค่ะ ค่ะ
ไม่อยากดูแย่ไม่อยากเดินเหินไม่ได้
อืม
อืม
ถูกไหมคะเพราะบางทีบางคนเพื่อนพี่บางคนเนี่ย
ค่ะ
วัยขนาดแค่60กว่าๆน่ะชวนไปไหว้พระ
ไม่ไหวแล้ว
อืม
ยืนมันอยู่ตรงตีนบันไดนะฮะ
ไม่ขึ้นมากับเราเหรอคะ
ไม่ขึ้นแล้วเดี๋ยวขึ้นไปไหว้ไปอะไรข้างบน
แล้วก็บอกว่า จุ๋มฝากด้วยแล้วกันนะ
<laughs> ใช่
ฝากไหว้ด้วย
ฝาก
เออฝากจุ๋มด้วยแล้วกันเนาะ
เออ ใช่
ฝาก
แล้วคอลลาเจนจริงๆพี่จุ๋มมันก็มีในท้องตลาดเยอะนะหลายแบรนด์และตัว
อืม
Hori S เนี่ยต่างจากเขาอย่างไร มีจุดเด่นอย่างไร
คือโฮลิเนี่ยเดิมทีเนี่ย พี่ก็ไม่มีความรู้ใช่ไหมคะพอดีมาคุยกับผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าจริงๆคอลลาเจนเนี่ยมันมีหลายเกรด
อืม
อยู่ที่ว่าเราเลือกผลิตภัณฑ์เราเลือกผลิตภัณฑ์เพื่อตัวเราเองเพราะนั้นเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ
คอลลาเจนก็ต้องเป็นเกรดที่ดีที่สุด
อ
นำ
ืม
อืม
เข้า
อืม
นะคะแล้วเราก็มองว่าในเมื่อเราอยากได้คอลลาเจนอยู่แล้ว อะไรที่ผู้สูงอายุอย่างเราที่จะสูงอายุขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเราเนี่ยทานแล้วได้
อืม
อืม
ประโยชน์ทั้งตัวตั้งแต่หัว
ค่ะ
แล้วภายในคือโครงสร้างของเราในกระดูกเนี่ย
อืม
มันจะเยอะที่สุดแล้วเป็นส่วนที่สำคัญคือถ้าเมื่อไหร่กระดูกหักกระดูกมีปัญหาคือร่างกายเราไม่สามารถส่งได้ถูกไหมคะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยสร้างคอลลาเจนที่มี2 type คือ type 1และ type 2สำหรับดูแลเรื่องกระดูกและข้อ
อ๋อ
อ
ค่ะ
ค่ะ
ืม
อืม
แล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ดีมาก
อืม
อืม
เพราะคอลลาเจนตัวนี้พี่ทำเพื่อตัวเราเองจริงเพราะว่าสารที่เราใส่เข้ามาในนี้คือจัดเต็มสำหรับทุกคน
อืม อืม ค่ะ
คือทานเข้าไปภายในไม่กี่ซองก็จะ อาการดีขึ้น
อื
อื
ม
ไม่ว่าจะปวดขาปวดแข้งปวดเข่าปวดหลัง
ม
ค่ะ
อาการนิ้วล็อกเพื่อนนิ้ว
อืม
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 ล็อก
อืม
อืม
ตอนแรกก็ไม่กินบังคับเอาไปกินขอร้อง
ค่ะ อืม
พอเอาไปกิน 2-3 วันกลับมาขอซื้อ30กล่องจะไปแจกเพื่อน
อื
โอ้โห
ม
จริง
โอ้
เห็นไหม
มาขอซื้อ30กล่องแล้วก็มีอีกคนหนึ่งฝากไปให้น้องสาวอยากได้ก็สั่งบอกไปให้ญาติๆด้วยสั่งก็ส่งไปให้10กล่อง
ค่ะ
ฝากเพื่อนไปพอไปไม่ถึงน้องสาวก็โทรไปถาม
อืม
ได้ของยังบอกยังอยู่ที่พี่เขายังไม่ได้มาให้ก็โทรศัพท์ไปตามพี่ทำไมไม่เอาไปให้น้อง
อืม
อ๋อส่งไปให้ใหม่แล้วกันฉันกินแล้ว
ค่ะ อ้าว
โอ้
นะ
กินดีก็แบบยึดเลยไง
มีเคสหนึ่งอยากให้พี่จุ๋มเล่านิดนึงอะเคสที่เขาต้องนวดเท้าให้สามีทุก
เออ
อ๋อเนี่ยแหละพี่คนเนี้ยเขาบอกเขาปวดหลังมากแล้วเขาทานบอกฉันทานของเธอแล้วดีมากเลยเขาก็เลยเอา
วันอะ เออ
อืม
ไว้เลยแล้วเขาก็ให้ชงให้สามีคือสามีเนี่ยเป็นนักกอล์ฟ
อืม
ครับ
เขาก็จะปวดเท้าทุกวันเนี่ยเขาจะต้องให้ภรรยาเขานวดซึ่ง
อืม
อืม
นางก็จะเบื่อเนาะ
ค่ะ
อืม
ตอนหลังก็พอเขากินเขาได้ผลปั๊บเขาก็ไปชงให้สามีทานทุกเช้า
ค่ะ อืม
อืม
พอชงให้ทานทุกเช้าก็ไม่ได้คิดมากเขาก็ลืมไปเลยก็มีวันหนึ่งเขามาเพื่อมารับมาเอาคอลลาเจนอีก
อืม ค่ะ อืม
ก็ถามเขาบอกว่าพี่เขาเป็นยังไงบ้างคะเท้าเป็นไงมั่ง
ค่ะ อืม
เขาบอก ไม่พูดเลยไม่เห็นบอกให้ไปนวดเลย
นั่น
อืม
แสดงว่าหายไปโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ตัว
เห็นไหม
เราก็สบายตัวด้วยเนาะ
เห็นไหม
ถูก
อืม
เออ
ไม่งั้นเป็นภาระสิต้องไปนวดเท้าเขาทุกวัน
อืม ใช
เออ่อะแล้วมาคู่ซีแบบว่าต่างวัยกันนิดนึงเนาะมินนี่ปีนี้เท่าไหร่แล้วลูก
อ่ะ อืม ค่ะ 43ค่ะพี่โก
โอ้40 กับ 63
้เองใช่
62
ค่ะ
แล้วไปซีกันเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้จริงไหม
ใช่เพราะว่าเดิมทีเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเรากินคอลลาเจนมาเยอะเราก็จะได้แต่ผิวแต่ภายนอกที่มันเปล่งปลั่งสวยงามเรารู้ว่าคอลลาเจนน่ะดีนะคุณผู้ชมเพราะมิ้นกินแต่คอลลาเจนกับวิตามินซีเนี่ยกินมานานละ
เออ อืม อืม
แต่ว่าพอ40ปุ๊บเนี่ยมันเริ่มมีอาการไงคือใส่ส้นสูงนานจัดรายการอย่างวันนี้ก็ใส่5นิ้ว
จริง
ขับรถนะก็เริ่มปวดหลังเริ่มปวดแขนแล้วพอเวลาเราทำพิธีกรเรายืนนานเราอะไรมันเริ่มมีอาการปวดละเมื่อก่อนน่ะเรารู้ว่าคอลลาเจนกินแล้วสวย
อืม
ตอนนี้เริ่มมองหาคอลลาเจนอะไรที่มันช่วยเรื่องอาการปวดฉันได้ไหม เพราะว่ารู้ว่าคอลลาเจนเนี่ยมันจะไปเสริมสร้าง
อืม
เส้นใยของข้อต่อ หรือว่าเสริมสร้างในแคลเซียมของเราทุกอย่าง คือคอลลาเจนมีตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า มีแต่รากผมนะคะ ผิวหน้า ผิวพรรณ ผิวตัวเรตินอลม่านตาม คือมันมีหมดน่ะ อันนี้เรารู้ แต่เพิ่งจะรู้ว่าคอลลาเจนเนี่ยจริงๆต้องกิน2 type พร้อมกัน
อืม
แล้วเนี่ยจะบอกว่า Hori S เนี่ยเขามี2 type พร้อมกัน
อืม
มารู้จักเพราะอะไร เพราะพี่จุ๋ม 62 คุณผู้ชมขออนุญาตกล้องซูมมาที่พี่จุ๋มนิดนึง
อืม
พี่จุ๋มทำไมมิ้นถึงต้องกิน Hori S รู้ป่ะ เพราะพี่จุ๋มอายุ 62 ไม่เคยเข้าคลินิกศัลยกรรม
โอ
นี่คือผ้มจริง
เออ
ผิวจริงไม่เคยโบท็อกไม่เคยฟิลเลอร์
เออ
ไม่เคยร้อยไหมในวัย 62 ถ้าไม่บอกอายุจะเชื่อไหม แล้วผิวนี่คือผิวพี่จุ๋มจริงเนี่ยคือสิ่งที่มิ้นรู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงวัย
เออ อืม
62 อ่ะไม่ปวดเมื่อยเดินได้ไกลนั่งไหว้พระปฏิบัติธรรมกับฉันได้นานกว่าฉันอีกโอ้โห ก็เลยแบบพี่จุ๋มไหนดูซิเล่าซิพี่จุ๋มกินยาอะไรพี่จุ๋มบอกว่ามิ้นทำความเข้าใจก่อนนะยาคือรักษาหนูต้องกินคอลลาเจนที่ช่วยในการดูแลสุขภาพหนูก็เลยเอา Hori S ให้มิ้นกิน
อืม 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 แล้วกินยังไงกว่านานมากกว่าจะเห็นผล
ขออนุญาตชงให้ดู
เออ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 
Hori S เนี่ยนะคะเราใช้เขาเรียกว่าเป็นคอลลาเจนเกรดพรีเมียมเกรดแพงที่สุดในท้องตลาดตอนนี้นะคะแล้วก็มีตัวแคลเซียมมีสารสกัดตัวอื่นมี
อืม อืม
UC2 ซึ่งช่วยในการดูดซึมได้ดีเพราะพี่จุ๋มสามารถซื้อคอลลาเจนราคาเป็นหมื่นกินได้
อืม
เพราะถ้ารู้ว่าพี่จุ๋มเป็นใคร <laughs> จะรู้เลยว่าบ้านแกรวยมากนะคะ
อืมอืมอืม
แต่พี่
คือแบบว่าไม่ได้แบบว่ากะทำเอารวยอ่ะแต่ทำแล้วอยากมีความสุขและแบ่งปันความสุขให้คนอื่นเขา
คือจะบอกว่าจริงๆพี่จุ๋มไม่ได้ทำคอลลาเจนไว้ขายนะแกทำไว้กินเองเพราะแกซื้อแบรนด์นอกทีละครั้งเป็นหมื่นทีนี้แกก็เลยแบบรู้แล้วว่ากินเป็นหมื่นนะมันไม่ได้อะไรแกก็เลยทำเองแล้วแกเลือกสารสกัดเองปรากฏว่าได้เนี่ยได้โฮลิเอสออกมาแล้วพี่จุ๋มใส่ทุกอย่างเต็ม
เออ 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 เออ
steam ค่ะอย.เขาให้ใส่เท่าไหร่พี่จุ๋มใส่เต็มค่ะ
เออไม่มีกั๊กเนาะ
ไม่มีกั๊กเพราะว่าอะไรบ้านร้วยใส่เต็มที่กินแล้วต้องเห็นผล
โอ อันนี้มันเป็นรสชาติอะไรอ่ะพี่จุ๋ม
องุ่นค่ะ
อ๋อ
นี่
มันมีกี่รสครับพี่
ทำตัวเดียวค่ะ
อ๋อถือรสองุ่นตัวนี้เลย
นี่ ไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมเป็นสีนี้ทำไมไม่เป็นสีใส
แต่ สีสวยนะ
ทำไมไม่เป็นสีขุ่นๆเหมือนคอลลาเจนทั่วไป
เออ
จะบอกว่าคอลลาเจนเนี่ยที่กินแล้วใสเลยอ่ะบางทีมันมี type เดียว
อืม
คอลลาเจน2 type เนี่ยจะต้องเป็นสีขุ่นนิดนึงแต่เพื่อความสวยงามค่ะเราใส่สีธรรมชาติลงไป
อืม อืม
รสชาติขออนุญาตให้พี่โก้ชิม
เออเออมาฉันชอบดื่มคอลลาเจนฉันจะตัดสินได้เลยว่าเป็นยังไงบ้าง
ขออนุญาตพี่จุ๋มนะคะ ใช่
หอม
หอมอ่ะใช่
หอมชวนฝัน
ใช่
คืออารมณ์ว่าแบบว่าอยากดื่ม
ใส่น้ำแข็งนี่เป็นค็อกเทลได้เลยนะ
อืม
รสชาติค่ะพี่โก้ คาวไหมหนูถาม
รสชาติดีนะไม่คาวไม่คาวแล้วก็แบบว่า
อันดับแรก ไม่คาวแน่นอน
อืมคือถ้ามีน้ำแข็งเติมก็ยิ่งเย็นแบบว่า
ใช่
เนอะเอาแบบน้ำเย็นๆชงก็ได้เนาะ
คือจะบอกคุณผู้ชมว่าหนูถามว่าพี่จุ๋มได้กำไรไหมจากการขายพี่จุ๋มบอกว่า
อืม
คือมิ้นและคุณผู้ชมพี่จุ๋มเนี่ยทำไว้กินเองแต่ด้วยวัย62เพื่อนรอบข้างพี่จุ๋มเนี่ยก็เลยขอกินด้วยเพราะพี่จุ๋มอยากมีเพื่อนไปเที่ยวต่างประเทศ
อืม หมดแล้ว
อ่ะเป็นไง
อร่อยพี่จุ๋ม
นะพี่จุ๋มก็เลยทำแจกให้กับเพื่อนที่อยู่ในวัยเดียวกันหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนถามซื้อพี่จุ๋มเลยทำขาย
อืม อืม เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่จุ๋มตัวจริงเสียงจริงมาแล้วขอโปรโมชั่นพิเศษสำหรับแฟนๆรายการเลยครับโปรโมชั่นวันนี้คืออะไรครับ
วันนี้พี่จุ๋มให้อย่างนี้ขออนุญาตนะพี่จุ๋มนะพี่จุ๋มบอกว่ามิ้นเต็มที่เลย
อืม
1กล่องค่ะคุณผู้ชมปกติแล้วเนี่ยอยู่ที่ 1,980 บาทกับคุณภาพเกรดพรีเมียมเกรดแพงเกรดดีกินแล้วเห็นผลเห็นการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อต่อกระดูกปวดข้อปวดเข่านิ้วล็อกหรือกินไปแล้วอย่างมิ้นเนี่ยได้ผิวได้ผมได้เล็บได้ส่วนที่สวยกลับมาคุณผู้ชมดูผิวมิ้นดิ
อืม อืม
43อ่ะดูดิไปตรวจสภาพผิวผิวมีความนุ่มชุ่มชื่นเท่ากับคนอายุ25 1,980 คุ้มนะคุณผู้ชมแต่วันนี้ถ้าคุณโทรมานะคะขอให้แค่30คนแรกพี่จุ๋มบอกว่าซื้อ1กล่องให้ฟรีกล่องหนึ่งพี่โก้
อืม อืม โอ้ buy one get one free
ซื้อ1แถม 1นะคะในราคานี้คุณหาเกรดนี้ไม่ได้แล้วในท้องตลาดมินพูดเลยแต่ถ้าคุณอยากจะซื้อให้พ่อหนึ่งเราหนึ่งน้องสาวหนึ่งคนที่คุณรักห่วงใยเรื่องสุขภาพให้คุณซื้อ2กล่องเราแถมให้3กล่อง
เออ เออ ได้เป็น5กล่อง
5 กล่องค่ะพี่โก้ในราคา
คุณพระ
3,690 บาทนะคะซึ่ง
โอ
5 ก้ล่องเนี่ยจริงๆต้อง 9,900 แต่คุณจ่ายแค่ 3,690 บาทนะคะถ้าพร้อมแล้วที่คุณจะสุขภาพดีแบบมีคุณภาพกดมาที่หมายเลขนี้หมายเลขเดียวค่ะ
เออ
065-156-5565 ย้ำค่ะ 065-156-5565 เข้า Facebook ก็ได้ค่ะนะคะ Hori Thailand หรือ add ไลน์มาก็ได้แข่งกันนะคะมีแค่30 สายผู้โชคดีที่ @Hori Thailand เท่านั้นค่ะ
ครับรวมไปถึงจัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วยเนาะงาน่นี้แบบพี่จุ๋มแบบว่าตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับแล้วก็นำเรื่องราวดีๆมาฝากกันเอาเป็นว่าโทรให้ติดโทรให้ทันแล้วก็รีบทักรีบแชทไปแล้วกันนะวันนี้ขอบคุณน้องมินนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่จุ๋มด้วยนะครับ
ใช ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่โก้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อร่อย
คุ้ม
โอ้
คุ้มจริง
กินแล้วรู้สึกว่าสดใส
พี่ถ้าพี่นิ้วล็อกพี่ปวดข้อนะหนู